สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาส่องสเปค ROG Ally X นะครับว่าเขามีอะไรใหม่จากรุ่นก่อนบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะน่าสนใจจากรุ่นก่อนแค่ไหนนะครับก็หลักๆแล้วผมจะสรุปคร่าวๆสัก 4-5 ข้อนะหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าสเปคโดยรวมเขาเนี่ยใช้แบบที่เรียกว่าใกล้เคียงกับอันเดิมนะครับเหตุผลที่ผมใช้คำว่าใกล้เคียงเนี่ยเพราะว่าได้ในเรื่องของแรมที่เยอะขึ้นนะครับเพราะว่าตัวก่อนได้16 จิกนะครับแต่ว่าตัวใหม่นี้เนี่ยคุณจะได้ในเรื่องของตัวแรมที่24 GB นะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของบัสแรมอยู่ที่ 7,500 เมกะเฮิรตซ์ด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเยอะกว่ารุ่นก่อนหน้าประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือได้ในเรื่องของตัวความจุหรือว่าตัว storage ครับที่เยอะขึ้นนะครับคุณได้เป็น1 TB นะแล้วก็ได้ในเรื่องของตัว M2 ที่เป็น 2280 ด้วยนะครับก็จะได้แบบแท่งยาวนั่นแหละนะครับถ้าพูดง่ายๆเลยนะครับถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้าเนี่ยเขาจะได้เป็นแบบตัวสั้นหรือว่าตัว 2230 ก็แน่นอนแหละนะครับถึงจะได้สเปคโดยรวมแบบใกล้เคียงตัวเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดเราพูดถึงประสิทธิภาพโดยรวมนะครับมันก็ถือว่าดีกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างแน่นอนนะครับสำหรับตัว ROG Ally X นะครับส่วนในเรื่องของหน้าจอนะครับเรียกได้ว่าเหมือนกับรุ่นก่อนหน้าเลยนะครับได้ 7 นิ้วนะครับ Panel IPS แล้วก็ได้ในเรื่องของ refresh rate ครับที่ 120 Hz นั่นเองครับส่วนที่ 2 ก็คงจะเป็นเรื่องแบตเตอรี่ครับที่เขาขยายมาจากรุ่นก่อนประมาณ 1 เท่านะครับก็คือถ้าเป็นรุ่นก่อนเนี่ยคุณจะได้อยู่ที่ 40 วัตต์นะครับแต่ได้เป็น ROG Ally X นะครับจะได้ที่ 80 วัตต์ hour แล้วนะครับแต่ก็เท่าที่ผมลองไปส่องมาเนี่ยก็เขายังไม่ได้มีในเรื่องของการเคลมชั่วโมงการใช้งานก็ยังไม่ได้มีเคลมตรงนี้แต่ก็แน่นอนแหละมันก็ต้องใช้งานได้ยาวนานขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้าอยู่แล้วนะครับรุ่นก่อนหน้าเนี่ยอยู่สักประมาณสักชั่วโมงกว่าๆนะเท่าที่ผมเคย test ไปหรือไม่ก็สักประมาณชั่วโมงนึงประมาณนี้แหละนะครับก็ test ไว้นานแล้วนะครับอาจจะจำไม่ค่อยได้ซึ่งตัวนี้ก็ต้องยาวนานกว่านั้นอย่างแน่นอนนะครับกับแบตเตอรี่ 80 วัตต์ hour ของเขาส่วนต่อมาครับก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะก็คือในเรื่องของตัวดีไซน์นั่นเองนะครับตัวเครื่องเนี่ยเขาก็มีการปรับปรุงหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของตัวปุ่มที่จอยสติ๊กนะครับค่อนข้างที่จะเล็กลงนะครับแล้วก็ตัว pad ต่างๆตัวปุ่มกดต่างๆเนี่ยมันอยู่ใกล้กับจอยสติ๊กขึ้นนะครับเขาก็เคลมว่าทำให้การใช้งานตรงนี้เนี่ยมันใช้งานได้ถนัดมือมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของตัวดีไซน์ปุ่มต่างๆนะครับส่วนดีไซน์ตัวเครื่องก็ปรับเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับก็มีการลดในเรื่องของตัวความโค้งมนต่างๆด้วยนะครับก็เรียกว่าดูค่อนข้างที่จะแตกต่างจากเดิมเล็กน้อยนะครับสำหรับบริเวณด้านล่างของตัวเครื่องแต่ว่าน้ำหนักโดยรวมเนี่ยตัวใหม่เนี่ยหนักกว่าตัวเก่าอยู่ที่ประมาณ70 กรัมนะครับก็น้ำหนักโดยรวมของเขาอยู่ที่ 678 กรัมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับแบตเตอรี่หรือเปล่านะครับยังไงคุณผู้ชมก็ต้องลองไปจับตัวจริงกันอีกรอบนึงอยู่ดีนะครับสำหรับในเรื่องของตัวดีไซน์ต่างๆของเขานะครับทีนี้ภาคระบายความร้อนครับเรียกได้ว่าใกล้เคียงแบบเดิมเลยก็คือ heat pipe 1เส้นพัดลม2ตัวแล้วก็ยังมีในเรื่องของตัว ROG Dust Filter นะครับก็ยังคงมีมาให้เช่นเดิมสำหรับในเรื่องของภาคระบายความร้อนนะครับส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนมากๆเหมือนกันสำหรับ ROG Ally X นะครับแน่นอนว่าเขาเนี่ยตัดในเรื่องของ XG Mobile ออกไปแล้วนะครับแต่จะให้ Thunderbolt 4 มาแทนซึ่งแน่นอนแหละว่าใครที่อยากต่อการ์ดจอแยกตัวอื่นที่ไม่ใช่ของ ROG เองเนี่ยก็สามารถต่อได้แล้วนะครับผ่านตัว Thunderbolt 4 นะครับใช้เป็นตัว eGPU ก็สามารถใช้งานกับตัว ROG Ally X ได้นะครับสำหรับตัว ROG Ally X หลักๆก็ประมาณนี้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็อาจจะต้องรอดูรีวิวเต็มๆจากช่องต่างๆอีกรอบหนึ่งนะครับก็ถ้าใครสนใจจริงๆก็ลองเข้าไปแวะชมแวะดูกันได้นะครับสำหรับ ROG Ally X ส่วนในเรื่องของราคาเนี่ยแน่นอนแหละว่า เท่าที่ผมเดานะได้ในเรื่องของความจุที่เยอะขึ้นนะครับในเรื่องของแรมที่เยอะขึ้นเนี่ยผมมองว่ามันก็ต้องแพงกว่ารุ่นก่อนหน้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าราคาเท่าไหร่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจยังไงก็ต้องรอทาง ASUS ประเทศไทยเขาประกาศมาดีกว่านะครับสำหรับในเรื่องของตัวราคาประเทศไทยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ ROG Ally X ก็มาส่องสเปคกันแบบคร่าวๆสั้นๆง่ายๆนะครับเราไม่ได้มีเครื่องจริงเราก็จะส่องสเปคกันแบบคร่าวๆให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันเบื้องต้นนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ ROG Ally X ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมีอะไรมาพูดถึงกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ทางผมแจ็ค S-DIMENSION ก็น่าจะมีเท่านี้แล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ